สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันตอนแลงๆเปิดภาพมาก็เห็นเสาข้างล่างอยู่ <laughs> มีน้อยมาขอผักชีไปใส่แกงปลา สร้างก็มื้อใดล่ะสิมาไปสั่งเหล็กแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่สองหมื่นปลาย ติดคักเนาะติดพ่อคักเนาะ
ชวนลุงลุงมานำบุไปอันอันอันเพียงไอ้ดาวบ่วะไปว่าซั่นเอ้า
อืม
สบายดีพี่น้องยามแรงๆเนาะ
<laughs>
สบายดีปะลุง
บัดนี้ปะลุงไว้
สบายดีปะลุง
อ่ะเร็ว
โอ้
งามๆ
ขนมของงามสบายดีปะลุงของงามใครจะกินกินขนม
อืม <laughs> โอเค
มาขออันอันนะพักซี่น้ำไอ้ดาวไปใส่แกงปลาปลาดุก
อืมได้ปลาดุกมันก็คักแหล้วปลาดุก
โดย ปลาดุกปลาดุกซองปลาขอซอง
อืม
ปลามันมันก็จะเบิดมันมันมันหมุนต้ม
อืม
พอดีอ้วนออกมารอบเที่ยงนะมันไปเฮ็ดวัดเด้ว่าเมื่อวันนี้สิได้ขอลาแบบว่าบ่ได้เฮ็ดวัดก็ได้บอกพ่อบ้านเขานะ
สิไปไส
หาเหล่าคนไปก่อนไหม
มันสิฮอดแล้วบ่
<laughs> โดยโดยโดย
อืมเหล้าหลายแท้บ่
ครับบ่แต่ว่าแบบเรื่อยๆน้องๆอะนะ
อืม
คือเขาอันอันเด้แม่นแม่น้องดำพุ่นน่ะแม่น้องดำแม่นแล้วก็สิไปหาลุงลุงประทัดแหน่
อืม
ตอนส่วนฉันมีแต่เอื้อน้องเจ้าของ ตัวทั้งนี้นั่นเราเบิดแล้วทั้งนี้
อืม
ก็ไปก็บ่ได้หลายทำไปอันแต่นี่แหละแต่ทางนี่แหละเขาเอาเขาอาดอกอาดำหมู่นั่นแหละอาสายแดดสองสามคนไล่เนี่ยก็รถสองคัน
อืมได้รถไผแน่ซะ
ถ้ารถอ้าวเนี่ยมาได้แล้วคันหนึ่งครับถ้าบึงรถอาอาสายแดดเห็นไหมเดี๋ยวที่จะที่คุยกันคนเงินนะถ้าประวัติเล่ากันนะทีมงาน ยูทูบ กับเรากันก็มีนะ
อืม
พูดไปหาน้องนะอย่างที่คุยกันนะเบิ่งดูล่ะเบิ่งเก็บดูล่ะดิเก็บไปปลาลูกมึงดูบ่ครับเก็บเป็นบ่บ้าได้สิบ่เป็นได้ไอ้กูแม่งนะโอ้ป้าเขามันบ้านกูมือเนาะ
อืม
อยู่สามคนว่าซั่นกับลูกชายเนาะ
สามคนกับลูกชาย
เออที่ลูกชายน้อยยังไห้บ่ของมื้อนี่
บ่ค่อยให้ปานใดดอก
เออ
พอได้นอนแล้ว
ตอนบอกไงวันยามต้นแม่อยู่อยู่อยู่ไผ
อืมเออ
ว้ายลูกหล่ะเบิ้งโอ้ยเสียบน้อยแล้วแหละป้าลูกเอ้ย
ผักก็เริ่มแก่แล้วสิได้อันนั้นใหม่หว่านกินใหม่แล้วมันแก่แล้ว
โอ้ย ไปขวดนูนะมั้ย
ขัวหนูอู้คักเด้อ
โดย ได้อันพอน้องเยี่ยมก็บนไปเยื่อไปเดือนหก
<laughs> ไปใส่กลับได้ตัวเดียวแต่เหิงๆเลยโอ้
โอ้
ย
ไปทางทางดอนนี่บ่เนี่ย
เออ เออดอนน่ะขึ้นไปเทิง
เป็นไปเห็นเห็นไปป่าดอน
คือบ่ค่อยเห็น
โอ้มีแล้วครับเบามานำเยอะ
แต่เก่าเสียงแซวๆอยู่
แม่
บ่ค่อยได้ยินขันบ่ค่อยได้ยินหยังไปยามเช้าแต่เก่ามันขันได้
แม่น แต่เบามันยิงกับมือนะคนแตกเผานำให้จนสิบโมงนะ
มันบ่ได้
ไปเลย ยังบินไปตกที่ดอนไต
อืม
แต่ข้าแหลกเขาเนี่ย เบามามือนะมามาซองมาเยือง กลางคืนเนี่ยมาซ้อมมาต่อ
โอ้ก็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  เอาแบบบ่
โอ้แสบแห้งปลาลุง แสบแห้งขนาดเลย
ฮะ เอ้ยเยี่ยมมาแต่นั่นล่ะบ่
มาแต่นั้นสมดอกผิดได้สองได้สองวัน
หมานอยู่ได้อหั้นเนาะได้หลายพันอยู่ได้อหะ
ได้ห้าพันกว่า
อืม
มาซื้อตู้ในสองพันแปดสั่งตู้เขาอยากได้ตู้
ตู้ยังตู้อัน
ตู้ตู้ใส่ใส่เสื้อใส่หมอน
เออ
มันหนูหนูกัดนี่
ใส่ให้มันเป็นระเบียบเนาะ
โดยบด หมอนบริยัง อ๋อมันนี้ยังท่านมีเลี้ยงเลี้ยงน้ำเนาะ
อืมกินไปซั่นล่ะกินหยังแล้วก็แล้วไป
ยังเลี้ยงต่อเนาะโอ้ อืม
บ่ได้ยากปานใดดอก
อยู่สองคนมากลัวพี่พ่อ
มี เออกำลังสิใหญ่
กลัวช่วงนี้
แบ่งเค้กให้มีน้อยหน่อย เพราะว่า เค้กของ พี่สาว เพิ่นซื้อให้ในครบรอบวันแต่งงานนี่เนาะก็เลยแบ่งให้นี่เด้
อ๋อตัวเบิ่งดูอ้ายได้ยังมาหายเบิ่งดูบัด ได้ยังมาหายเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับกูจ้า ทุ
หาแล้ว
ตัวลูก
นะถือเอา
เอาขอบคุณหลายๆเด้
ถือดีๆเด้อมันสิแตกเด้อมากินอยู่ที่อยู่เรือน
อดาวเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ดีมีแห่งลำด้วยลำด้วยเด้อปีใหม่ขอเจ้าอวยพรนะมหาม อย่าลืมลูกลื่นรวยๆรวยๆเฮงๆเนาะ
<laughs>
แล้วก็สร้างบ้านใหม่
สร้างบ้านใหม่ให้มันได้แล้วสิแล้วข้าก็ยกเสาพี่น้องเอ้ย
โดย อยู่หน้าผิดปกติบาทเนี่ย
อืมตั้งหลักตั้งแหล่งอยู่นาแหละได้บัดนี้ได้
เลี้ยงไก่เลี้ยงกา แม่น
คือสิคือสิบ่ได้หนีแล้วแหละจากนานะ
บ้าเขามักอยู่ทำเลเลยนะเพราะว่า
แบบนี้มันสบายใจ
โดยโดยอยู่บ้านเลี้ยงมังไก่ปลูกผักก็จะบ่ได้กิน
อืม
เราคันว่าหลายพอเราคิดเขา
ว่าแล้วก็อยู่นานี่นะแนมทางใดมันก็มีแต่ไก่เฮาเนาะบ่มีไก่คนอื่น
อ่า แม่นแม่นแม่น
กินก็อย่าแล้วไก่เจ้าของกินบ่ได้ว่าหยังเด้อเดี๋ยวนี้
เพราะว่า
<laughs> คันได้แต่ไก่คนอื่นกินแล้วมันบ่จะคักกันได้เด้อ
จังว่าคำๆว่าในออกมือหน้าไก่กำลังบอลูปลาเธอแล้วกินก็บ่ให้เว้าถ้าแม่นท่านไก่น้อยนั่น
อืม
สิบกว่าแม่เป็นร้อย
อืม
แต่นี่ว่าจักสิเหลือเท่าไหร่แล้วนี่นะ แม่ละเจ็ด
อืมแล้วพาเพิ่นเมื่อค่ำแล้วให้เฮ็ดกินแล้วค่ำแล้ว
ฮะ
เฮ็ดกินแลงแล้วเฮ้ยเออ้
โอ จะน้อยจะเมื่อนะเฮ้ยเนาะ
อยากเมือ
จะหน่อยจะเมื่อลูกจะหน่อยจะเมื่อ จะหน่อยจะเมื่อ ยืนว่าทำไมจะก่อนก็ ไม่ได้ไก่ตีแต่มันมีแต่ไก่ตีมาครับเนี่ย
มันไปผ่าอันนั้นแหละ มันผ่าอันไก่ละอัดแหละ
โอ้ผักไก่รอด
มันมีไก่ละอัดอยู่นะมันไปผ่าไก่ละอัด
ตัวตีกินมาเรื่อยๆนะแล้วลูกไก่ลุงตัวตีกินเรื่อยๆนั่นยังยังอยู่ที่แม่พันมัน
โอ้มันเรียบร้อยเบิดเลยนะ
ฮะ
มันไปเบิดแล้ว เป็นไก่ลาดเบิดแล้ว
โอ้ข้าวโกไก่ดู
มันเฮิงเลยเนาะ มันเฮิงเลยมันหลายปีเลยเด้
โอ้
ตายนำได้แม่กกแม่ข้าวมันก็ตาย
เดี๋ยวบอกเอามาน้ำมันลุงสองผู ผูหนึ่งผลบดีจ้ะ
อืม
ไก่แก่เหลือผูเดียว ที่น่าจะเลี้ยงอันเลยแบบอันเลยไก่ตี
เออ
เลี้ยงไก่ตี พอได้ไปแล้วได้ว่าง่ายว่าจากหากินอยู่ตรงอยู่ป่าก็เขาบอนไก่ไปบาทนี่
อืมไป
ไก่ชน
ไปแบบนั้นเนาะบัดนี้
โดยขายพี่กิโลไปน้ำเนี่ยพอพอได้ใส่ซอยไป
เออ
ใส่ชีวิตแบบอันบ้านๆไปบาทเนี่ย เขาดงเขาป่าได้ สิบห้าปีสิบหกปี แต่ลูกยังน้อยบางที จนมาหอด
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละเสียนไปเรื่อย
โดยจนมาหอดแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วรูปร่างก็ใครในน้อยหนึ่ง
ๆอืม
ใครกับคนป่าแต่น้อยหนึ่งมันพอได้ไปเฮิง
อืม
อีซี่ก็ยังว่าหากระยาหาประมาณสองขีด
อืม
มันอึดมันอึดแห้งนะ
หายากเนาะขี้ซี่คุมื้อนี่โอ้ย
โอ้ยอึดแห้ง
อึดตะเลียรอ
อึดแห้งโอ้ยจะน้อยพาไปทางไหน อ่ะ
พาอยากพามากินนี่บ่
กินนมเบิ่งเบิ่งพอเจ้าให้กินนม
ได้
มาหาผู้อยากนมบำรุงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่แม่นนมมันเป็นเค้ก
โอ้ตัวเค้กบ่เลยนะ
เออ
อ๋อ ตัวเกิดมาพอฮักก็เคยได้กินอยู่ในกรุงเทพ แต่ข้าวอัน น้องเยี่ยมอายุห้าปีหกปี
อืม
จนสิบหก
อืมอืมเค้ก
เค้กหน่อยเนาะ โอ้ เออปลาลุงเอ๋ยจะไม่จักปีเก้าปีสิบปี
<laughs>
เป็นไรรสชาติแซ่บอยู่
แซ่บบ่
เบิ่งเด้อใส่เบิ่งเด้อขอขอ
เออ
กินเบิ่งรสชาติมันเป็นแนวใด
อืม
อืมอันนี้บ่ทำเลยแบบเขาถ่ายในทีวีนี่
เออ นี่แหละเค้กวันเกิดนะ
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โหนี่
อ๋อตัวน้องแซ่บ กินแบบ แซ่บแห้ง
คักอืม
แซ่บแห้งบ่ อ๋อที่ตัวน้องแซ่บ บ่เคยกินเค้กเกิดมาแล้วเนี่ย
อืม
พอยังว่าสิบปี พอดีสิบปีแต่จากลูกหก หกปี จนฮอดสิบหก
อืมแซ่บเพิ่นแซ่บพี่น้องเพิ่นแซ่บแฮงนี่นะ <laughs> แซ่บแซ่บน้อยแซ่บแฮงแล้ว
เค้กก็จะได้กินเจ้แบบว่า ปีใหม่นะ
อืม
ซื้อมาให้ลูกน้อง สองสองสุดได้เพราะว่าอยู่นะฮะสี่คน
อืม
เป็นอ้อนสองคู่ผัวเมียเด้อล่างรถ ที่แรกเพิ่นก็บ่อยากให้มาแล้ว ฮอดเวลาเด้เด้
อืมฮอดเวลากลับแล้วเนาะกลับแล้ว
เลยเลยกลับแล้ว
เพิ่นไปกรุงเทพจักปีจะไปกรุงเทพจักปี
เป็นเดือน ไปกรุงเทพ สามสี่ปีไปแล้ว
อืม
ไปอยู่สวนไผ่นะครับสองปีกว่า
ปาโธ่
พอดีได้ดินเฮือนกับเสาเฮือน
อืม เพื่อสิได้ดินเรือนกับเสาเรือนก็บ่แม่นง่ายๆ
เลยป่าป่าไผ่
ไปสู้
ก็ซื้อเขาเลยครับซื้อเขาเป็นต้น
อืม
ตอนนั้นต้นละแปดพันก็แพงสมควรเลย
อืม
เฒ่าแก่กันมากินน้ำกัน ลูกน้องคนมาแต่ละสองคน
เออ
ก็ดีเฒ่าแก่กันเสียแต่ว่าอยู่ไกลกันเลย
อืม
คนอยู่พิจิตรเพราะว่าเดือนหนึ่งเห็นกันเถอะนึง
โอ้ยพี่น้อง อิหยังอันนี้นะเหรอ ว่าพี่เนี่ยอิหยังอันนี้นะ
ป้า กินอย่างเดียวเลยบ่ได้สนใจเลย
อย่ากินหลายอย่าคำใหญ่ได้แค้นได้อ
ป้าแต่ป้าลูกเลย หากะเห็น
เคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อน
อืม
กลืนก่อนกลืนก่อนอย่าพายัดเข้า
เป็นไรลูกอ่ะ เสร็จแห้ง
แซ่บแฮง <laughs> มันแซ่บแฮง
ข้าวเที่ยงบริกินมึงทง
อืม
มาตะวัดเฮ็ดวัด
อื้อหื
พอที่เขาก็ป่นหนู
อ อืม
ที่เขาก็ป่นหนู เอากินลูกกิน อืม ขอบคุณอะไรเด้อดาวเด้อจ้ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อถ้าไปจากโลกภัยร่ำรวยเจริญรุ่งเรื่องปีใหม่คอยเฮงๆเนาะฮาม
โอ้ยสาธุเฮงๆคือกันหั้นแหละ
อืม กับลูกชายน้อยแล้วก็กับแม่กับพ่อ
อืม กำลังสร้างคือกันอันนี้ก็ได้
โดยโดย
สร้างไปคอยไปหั้นแหละ แฮงเราน้อยเนาะคอยไปเรื่อยๆ
โดยโดยโดย โอ้ ป้าก็เผื่อที่มาฮอดจุดนี้ทำไมว่าป้าลุงบ่สวยเรือเอาป้าลุงผู้ใหญ่ทั้ง
จักสิเป็นแนวใดเนาะ
อันอันนั้นสวยเรือจักสิเป็นอะไรครอบครัวของพ่อน้องม่อนนี่ก็ยังสิ
เออ เออ จักสิเป็นแนวใด
เดินดงเดินป่าอยู่
แต่นี่ก็มี
ขอขอบคุณคุณอะไรเด้อพระจากโลกภัย ปีใหม่ขอให้ร่ำรวยเฮงๆเด้อป้าลุง ผู้ใหญ่ดี
เออร่ำๆรวยๆทุกท่าน
ทุกท่านนะ โดยโดย
ตอนนี้มีน้อยนำเบิดก็เบิดกระหม่องเลย
เจ้าพ่อน้องมดกับอ้วยพ่อนกับบ่คอยอยากเป็นเด้อป้าลุงเอ้ย
อืม
คำว่าก็บ่ค่อยลายปานใดเอากินลูกล่ะ
อ้าว
ป้าตะเบิ่งพออีกคำหนึ่ง อืม
<laughs>
โอ้ย
มีน้อยใจค้านอันนี้เลยบาดนี้
หมากฝรั่งกับสี่หาซอง
ติ
โอ้โอเค
หิวข้าวบ่หำ
อืม สงสัย
บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
มาแล้วก็พอดีพาลงหนองเลย
เออ
พาตึกแห
ไปตึกแหนำเจ้าน่ะเพิ่นไปเล่นน้ำอยู่
โดย บินน้ำหมอยว่าวรถ หมุดไหลปลาก็เถอะ ปลาถึงแหงุ่มทั้งพังดิ้นบึ้มลงมาพอพอเศร้าลาดออกเลย
เออ
ใหญ่เติบประคอน
เออ
มันอยู่แคมพังแต่คนงุ่มแคมพัง พอละทั้งลุ่ม
จัก จักปีส่ำนี้นะ
นี่บ่
อืม
เดือนเดือนสองเนี่ยพอดีหาปีพอดี
อืมเพื่อสิได้หาปีส่ำนี้บ่ง่ายๆ
โดยแฮม แฮม แฮมสองคำ เกิดเกิดวันดี
นั่นเด้อ
วันวันคาน
อืม
อืมแซ่บๆ อืม โอ้หมอหำเป็นหวัด
<laughs> บ่เป็นหยังเป็นหวัดแฮ่งกะเซาไว น้ำมูกมันไขแขนไว้ก็เบิดบัดนี้
อืม เป็นไงลูกแซ่บป่ะ โอ้ยเบิ่งมันถือถือเสือนี่เอาโหลดมันตัวนี้นะ
เออมามโลดคำใหญ่ๆเลย
อืมจับไปลูกละยกอ่ะจับมาเลยจับเอาเป็นยิบเป็นตอนไปเลย นี่นี่เป็นตอนนี่ อ่าปาดเนาะ
เด็กน้อยมักเด็กน้อยมักเค้กนะยอมรับเลยเด็กน้อยมักอีหลี
แม่นรสรสชาติมันแซ่บไปแนวหนึ่งเด้อ
อืม
มันออกสีหอมมันหวานไปไปแล้วพี่น้อง
พ้อกันใหม่เด้อป่าลุงเด้อมื้อนี้
เอา นี่
เอามามคำนำพอเอา
เอาคำเดียวเบิดบาดนี่เอา
เอาอื้อหื
อืมอ้าว
อ
ลาเด้อปลาลูกเด้อขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืมไป
เอามาครับลงไป
เอา งับอืม
อืม อืมก่อนที่ลงไปหาลุงหน่อยก่อน
อืม